ไปกันที่สายของคุณปลื้มครับ คุณปลื้มมาพร้อมกับเรื่องที่ได้พบเจอขณะที่ไปเที่ยวกับครอบครัวและก็ได้ไปเข้าพักที่บ้านพักหลังหนึ่งครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ15ปีที่ผ่านมา เรื่องนี้คุณปลื้มเคยเล่าที่เดอะช็อคของพี่ป๋องกพลทองพลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่อาจจะเคยฟังเรื่องนี้แล้วเราจะไม่เฉลยไม่เฉลยตอนจบแล้วก็ไม่เฉลยเนื้อหาสำคัญ ของเรื่องนี้ในแชทที่เราคุยกันเกี่ยวก้อยสัญญากันนะครับ ตอนนี้คุณปลื้มอยู่ในสายกับผมเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณปลื้ม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณปลื้มครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
นนทบุรีครับ
อยู่ที่นนทบุรีนะ
ใช่ครับ
หยุดยาวนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวไหนครับว่างไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ไปเลยครับกลัวรถติดมากเลยครับช่วงนี้
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับติดแน่นอนโอ้โหเมื่อวานเห็นได้ข่าวกันว่าติดแบบโอ้โหไม่ขยับกันเลยฮะ
<laughs>
แล้วก็
ใช่
ช่วงเนี้ยที่คนออกต่างจังหวัดนะครับรถไปติดอยู่ต่างจังหวัดกันหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับผมเพราะว่าได้ข่าวพี่ที่ทำงานไปเพชรบุรีก็7
นะฮะ เราก็
ชั่วโมงครับผม
7 ชั่วโมงเลยเหรอจากกรุงเทพไปเพชรบุรีเนี่ยนะ
ใช่ครับผม้
โอ ยขนลุก
เออ
เฝ้ากรุงเทพดีแล้ว เนอะ
ดีแล้วครับผมขนาดเมื่อวานไปแค่บางนายัง3 ชั่วโมงเลยครับ
ได้ข่าวมาเมื่อวานสาหัสสากรรจ์มาก
ถูกต้องเลยครับทั้งฝนทั้งรถติด
นะฮะคุณ ปลื้มกับผมเนี่ยเคยคุยกันแล้วหรือยัง
เคยแล้วครับเรื่องโรงเย็นนะครับ
โลงเย็นเมื่อไม่นานมานี้นี่ใช่ไหม
ปีใหม่ครับ
โอ้ก็นานพอสมควรแล้ว อ๋อโรงเย็น
ปีใหม่เลย
นั้นอีกเรื่องหนึ่งของ คุณหนึ่ง
น่า
คนละอันกัน
น่าจะใช่ครับ
นะฮะ
<laughs>
เรื่องเนี้ยที่คุณปลื้มจะมาเล่าเนี่ยนะครับเคยเล่าที่เดอะช็อคไปแล้วถูกไหม
ครับผม ใช่ครับเคยเล่าแล้วครับ
นานหรือยังครับ
นานนานแล้วครับประมาณ4-5 ปีที่แล้วครับ
อุ้ย วันนั้นเล่ากับใคร
น่าจะเป็น ป่าออส
ป้าออสอภิเดชนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
มาครั้งนี้มาเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งให้กับสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่เคยฟังผมคนหนึ่งยังไม่เคยฟัง
ครับผมก็
ชื่อของบังกะโลไม่ต้องพูดถึงเลยนะคุณปลื้มนะ
ผม ได้ครับได้ครับ
โอเค
แต่ว่าชื่อจังหวัดพูดได้ใช่ไหมครับ
พูดได้พูดกว้างๆได้ครับ
อ๋อโอเคโอเคครับอาจจะแบบ เรื่องมันอาจจะคล้ายๆกับของพี่ปาเมื่อกี้นี้แต่ว่าเรื่องน่าจะซอฟต์กว่า
โอเค
ก็ ขอโทษคุณผู้ฟังไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่โทรมาเล่าก็โอเคแล้วคุณปลื้ม
ครับผมเพราะจริงจริงๆตั้งใจว่าจะเล่าตั้งแต่วันเกิดเมื่อเดือนที่แล้วแหละแต่ว่าก็ติดคิวก็เลยไม่เป็นไร
มา ครับ อ๋อ
ก็ได้มีโอกาสมาเล่าวันนี้
ครับ
ได้เลยครับ
มาไปเจออะไรมา
โอเคครับผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยละกันเนาะ
ครับ
ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า รอบเนี้ยปรับปรุงวิธีการเล่าเดี๋ยวจะเข้ามาเล่าในวิธีการที่ซอฟต์แล้วก็รวบรัดมากกว่าเดิม
ครับ
ไม่อยากให้มีน้ำเยอะเนาะ
ครับ
ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ถูกใจใคร
ครับ
นะครับผม ครับผม เริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เรื่องมีอยู่ประมาณว่า เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงประมาณ วันสงกรานต์ของประมาณ15ปีที่แล้ว
ครับ
ครับซึ่งปกติ บ้านที่บ้านผมเนี่ยก็คือเวลาจะไปเที่ยวไหนกันเนี่ยก็จะไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวใหญ่
ครับ
โดยมีหัวเรือใหญ่ก็คือคุณน้าเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะ ชำนาญในการจองที่พักเพราะว่าเขามีการท่องเที่ยวบ่อยเขาก็จะโอเคจองที่พักแล้วก็เป็นการประสานงานติดต่อประสานงานได้ดี นะครับ ซึ่งทริปเนี้ยก็เป็นทริปที่ เราจองที่พักกันไว้ประมาณ 2-3 เดือนเลย
ครับ
นะครับก็จองไว้ที่จังหวัดเพชรบุรี
อืม
แถบ ใกล้ๆไม่ถึงหัวหิน
ครับ
เนาะ
ครับ
ประมาณนี้ ครับก็ วันนั้น ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์แล้วก็ ออก จากบ้านตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเช้า
ครับ
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เดียวกับที่เราเจออยู่เมื่อเช้าเนี่ยแหละว่า
อืม
รถติดมากครับผม
อืมอืม
ที่เทศกาลเนี่ยยังไงก็ติดอยู่แล้ว วันนั้นก็ใช้เวลาปกติแล้วเนี่ยบังกะโลทุกที่เนี่ยก็จะเช็คอินได้ตั้งแต่หลังเที่ยงไปถูกไหมครับพี่แจ็ค
ใช่ครับ
เราก็จะเช็คอินไปประมาณหลังเที่ยงก็ เราก็พยายามไป วันนั้นจำได้ว่าเที่ยงแล้วยังอยู่ที่แค่อ่าวมะนาวอยู่เลย
อืม
ซึ่งจริงๆระยะทางจากอ่าวมะนาวเนี่ยไปถึงตัวเมืองเพชรเนี่ยไม่น่าจะเกินชั่วโมงก็น่าจะถึง
อืม ครับ
แต่วันนั้นจากอ่าวมะนาวเข้าไปถึงตัวเมืองเพชรแล้วกว่าจะไปถึงที่ชายหาดเนี่ย
อืม
ใช้เวลาร่วม3 ชั่วโมงครึ่ง
อื้อฮืออืม
ซึ่งณตอนนั้นเราก็ ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้รถมันฝ่าเราฝ่ารถออกไปได้เราก็ต้องไปตามรถติด
ครับ
ซึ่งพอไปถึงที่บังกะโลเนี่ยก็ไม่ทันเสียแล้ว
อืม
ไปถึงที่นั่นประมาณ บ่าย 3 โมงครึ่ง
ครับ
ก็บ้านพักได้โดนปล่อยไปละเพราะว่ามันหลุดคิวจองของเรา
อ๋อ เออๆๆ
ก็ ประมาณ 3 โมงครึ่งเราทำยังไงล่ะ
ครับ
รถมากัน2 คันมากัน2 คัน10 กว่าคน
ครับ
ประมาณ10 คน10 คนก็ที10 คนก็ไปหาที่พัก
ครับ
แล้ววันที่13นะพี่แจ็ค
อื้อฮือมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
สงกรานต์ โอ้โหไม่มีทางครับผม
เออเออๆ
ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกันหลายๆเรื่องที่เจอที่จำเป็นที่เราจะต้องพอเจอแล้ว มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างแต่ตอนนั้นเราก็เด็กอยู่เราไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
ครับเราก็ไปหา กันอยู่ร่วม3 ชั่วโมง
อืม
จนถึงประมาณ6 โมงเริ่มถอดใจกันคุยกันแล้วว่า
ครับ
เดี๋ยวถ้าไม่เจออีกที่หนึ่งเนี่ยไม่เอาละกลับ
อืม
ตีรถกลับบ้านเลย
อืม อืม
หาข้าวกินแล้วแต่กลับบ้านเลย
ครับ
ก็ ก่อนที่กำลังจะ กลับเจอที่หนึ่งที่สุดท้าย
ครับ
เป็นที่ของท้ายหาดเลยนะครับก็เลยเข้าไปถามดูว่าตรงนี้เรายังไม่ได้ถามใช่ไหมเราก็เข้าไปถามเขาว่า
ฮะ
มีห้องว่างไหม
อืม
คือพอยต์ของเราเนี่ยก็คือขอเป็นบ้านพัก
ครับ
แบบไหนก็ได้ขอเป็นบ้านพักเพราะว่าเรามากันเยอะ
อืม
จะไปนอนโรงแรมก็ไม่มีที่แหละ
ครับ
เราก็ขอเป็นบ้านพัก บ้านพักเขาเราก็เข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าโอเคมีเหลืออยู่หนึ่งหลังพอดี
อืม
ซึ่งหนึ่งหลังพอดีเนี่ยเป็นหนึ่งหลังที่อยู่
อืม
ต้นซอยเลยครับ
อืม
ผมจำได้แม่นเลยอยู่ต้นซอย เราก็ โดยบ้านพักเนี่ยเป็นลักษณะของบ้านทาวน์เฮาส์
ครับ
ฮะเป็นทาวน์เฮาส์2 ชั้น พื้นที่ไม่ได้กว้างมากหน้ากว้างหน้าประมาณ5 ถึง 6 เมตรประมาณเนี้ยรถจอดได้คันหนึ่งแล้วก็เหลือที่เดินเข้าไปหน่อย
อืม
ก็ต้องขออนุญาตอธิบายลักษณะ เข้าไปถึงในบ้านนิดนึงเราก็เข้าไปดูก่อน
ครับ
เข้าไปดูปุ๊บบ้านเนี่ยพอเปิดเข้าไปรู้ เป็นเหมือนบ้านที่ไม่ค่อยได้ใช้งานมานานละ
ครับ
โดยสังเกตได้จากพื้นที่ไม่ได้ทำความสะอาด
อืม
มีหยักใยเล็กๆติดเต็มพื้นเลย
อืม อืม
เราก็ ไม่ได้เอะใจ
ครับ
เราก็ขึ้นไปดูบนห้องข้างล่างไม่มีอะไรเปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นโซฟา โล่งๆมีทีวีเครื่องเล็กๆเครื่องหนึ่ง ถัดเข้าไปก็จะเป็น โต๊ะกินข้าว
อืม
ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำห้องครัวติดติดกัน
ครับ
แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นทางขึ้นบันได พอขึ้นบันไดไปปุ๊บเนี่ย ตรงหน้าเราจะเป็นห้องนอนใหญ่
อืม
ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นห้องนอนเล็ก
ครับ
อันนี้เป็นพื้นฐานของบ้านทาวน์เฮาส์ทั่วไป
อืม
ลักษณะที่ผมขอพูดให้ลึกนิดนึงตรงห้องนอนเล็กข้างหลังห้องนอนข้างหน้าไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ครับ
ห้องนอนข้างหลังเนี่ยผมรู้สึก มัน อับมันชื้นมัน
อา อา
รู้สึกถึงความที่มัน เหมือนบ้านไม่มีคนเข้ามานานมากแล้วพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็จะแปลกนิดนึงพอเดินเข้าไปสุดปุ๊บ จะมี ต
อืม
ู้เสื้อผ้าติดกับ ตู้กระจก
ครับ
แล้วก็จะมีหมอนฟักทองอยู่2อันพี่แจ๊ครู้จักหมอนฟักทองไหมครับ
อา อารู้ครับหมอนอิงหมอนพิงอะไรพวกเนี้ยอืม
ใช่ถ้าพูดให้คุณผู้ฟังได้
ครับ
เห็นภาพก็จะเป็นหมอนลักษณะเหมือนหมอนที่คนสมัยก่อนเขาใช้รดน้ำสังกัน
อา ครับ
เป็นสีทองกับสีเงิน
ๆอืม
วางอยู่คู่กันในบ้าน
ครับ
เราก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมีหมอนสองใบนี้อยู่ในบ้าน
อืม อืม
พักที่เป็นบ้านพักตากอากาศหรือบ้านพักที่ให้นักท่องเที่ยวมาพัก
ครับ
ก็ เก็บความสงสัยนั้นไว้
อืม
โอเค ก็ทุกคนก็จัดแจงโอเคตกลงแล้วก็เอาตอนแรกจองไว้2 คืน
ครับ
จองไว้2 คืน ซึ่งที่แปลกกว่านั้นคือราคาณตอนนั้นเนี่ยเป็นบ้านอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ราคาต้องมีหลัก 3,000 ถึง 5,000 บาท
ช่วงเทศกาลด้วยนะ
ถูกต้องครับผมเป็นไฮซีซั่น
เออเออ ครับ
แต่ราคาที่ผมได้มา ที่แจ็คฟังแล้วตกใจ
อืม
ผมได้วันในราคา 2,500 บาทต่อคืน
ก็ถือว่าโคตรถูกเลยนะ พักได้เป็น10 คนนะ
ใช่ถูก 10 คนนะพี่แจ๊ค
เออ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 
10 กว่าคนแล้วคือแบบอยู่สบายคือจอดรถได้นี่แล้วก็ที่สำคัญคือมันใกล้จากหาดแล้วเป็นบ้านหลังแรกที่อยู่ขวามือ
ครับ อา
เดินออกไปข้ามถนนไปนิดนึงก็ถึงหาดละ
ครับ
อ่ะโอเคก็ พอหลังจากนั้นเราก็หลังจากที่เหนื่อยกันมาแล้วก็เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแบ่งห้องกัน
อืม ครับ
ด้านหน้าจะเป็นห้องของคุณยาย
อืม
คุณน้าคุณป้าแล้วก็น้องสาว
ครับ
จะอยู่ด้านหน้าประมาณ 5 ถึง 6 คน
อืม
ส่วนห้องด้านหลังเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ชายเหี้ยวๆหน่อยเน้นเป็นผู้ชาย ในบรรดาหลานๆเนี่ย
ครับ
แค่คนเดียว
อืม
ก็จะมีพ่อเราน้องสาวแล้วก็เราก็มีน้องชาย มีน้องอีกคนนึงผมจำไม่ได้ว่าใคร
ครับ
ก็นอนกันอยู่ข้างหลังขอนอนกันอยู่ข้างหลัง4 คน
อืม
โดยมีพ่อเป็นแกนนำ
ครับ
เนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ จัดแจงลงมาทานข้าวทานอาหารอะไรเรียบร้อยก็ช่วงนั้นก็ราวๆประมาณทุ่มกว่าแล้วก็ออกไปเดิน ริมทะเลสักพักหนึ่ง
ครับ
พอมันเริ่มค่ำแล้วเราก็กลับเข้ามาอาบน้ำเตรียมตัวที่จะนอนกัน
อืม
เรื่องมันจะเริ่มเกิดจากตรงนี้ครับพี่แจ๊ค
ครับ
เรื่องมันจะเริ่มเกิดจากที่ว่าทุกคนเข้าห้องนอนกันเสร็จปุ๊บเราก็เตรียมตัวเข้าห้องนอนช่วงเวลาตอนประมาณ 4 ทุ่มกว่าละ
อา
เกือบ 5 ทุ่ม เราอะตอนนั้นเราชอบฟัง ไนกี้ช็อคมากเลย
ครับ
เราก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้วันอะไรนะมีไนกี้ช็อคหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะ
อืมๆ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกใครแล้วก็อ่ะโอเคไม่มีก็นอน
ครับ
พอกำลังจะนอนปุ๊บแบ่งที่นอนกันเรียบร้อย
อืม
ขึ้นที่นอนกันเสร็จปุ๊บ มีเสียงเคาะประตูมา
อา
เราก็อยู่ริมสุดเราก็เดินเปิดประตู
ครับ
ปรากฏว่าคุณน้าเขามาขอ หมอนกับผ้าห่มเพราะว่าในตู้ของเรามันจะมีผ้าห่มวางอยู่ข้างล่างแล้วก็หมอน
อา อา
มันไม่พอเขาก็มาขอ เราก็หยิบไปให้ซึ่งหมอนที่มันเหลืออยู่คือหมอนอิงครับพี่แจ๊ค
ครับ
ไอ้หมอนฟักทองสองอันนั้นนะเราก็หยิบให้เขาไป
อาๆ
ครั้งแรกโอเคเข้าห้องปิดเราก็ปิดไฟนอนเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ปกติครับ
ครับ
ผ่านไปได้ไม่เกิน15 นาที
อา
เสียงเคาะ มาอีกแล้ว
อา
ซึ่งประตูห้องมันเป็นประตูไม้สมัยก่อนนะเนาะเป็นประตูไม้แบบ ประตูไม้ธรรมดาไม่ได้มีลายฉลุหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าลักษณะของลายมันจะเป็นลายที่แบบ ทาสีแล้วสีมันไม่เสมอกันนะเนาะ
อา
เขาก็เคาะเคาะเคาะ พอเคาะเสร็จ เราก็เดินมาเปิด
ครับ
เราก็คิดว่าเป็นน้าอีกเหมือนกัน ปรากฏว่ารอบนี้เปิดไม่เจอใครครับ
อืม
ไม่เจอใคร
ครับ
ทั้งที่ระยะเวลาที่เขาเคาะ กับที่เรานอนอยู่เนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมาก
อา อา
เราก็ เดินไปเคาะซึ่งห้องประตูห้องเนี่ยมันตรงกันเราก็เดินไปเคาะ
ครับ
เราก็ถามเขาว่าจะเอาอะไร
อืม
น้าเขาเดินมาเปิดปุ๊บเขาก็บอกว่าไม่ได้เอาอะไร
อา
แล้วเมื่อกี้มีใครเคาะห้อง
ครับ
เขาบอก ยังไม่มีใครไปเคาะเลยเขาจะนอนกันแล้วซึ่งสภาพที่ผมเปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นก็คือทุกคนนอนกันหมดแหละ
อืม
นอนกันคือหมายถึงว่าเข้าที่นอนกันหมดแหละ เราก็โอเคไม่เป็นไรสงสัยจะหูแว่ว
ครับ
ก็ปิดประตูกลับมานอนปิดไฟ
อา
ก็กำลังล้มตัวลงนอนกันสี่คน
ครับ
พอหลังจากนั้นอีกสักประมาณ10 นาที
อืม
มีเสียงเคาะอีกแล้ว
อา
เคาะ ประมาณนี้ครับ
อาๆๆ
เคาะอย่างเงี้ยครั้งแรก
ครับ
เราก็ลุกไปเปิด
อา
ไม่มีใครครับ
ฮะ
พอไม่มีใครเสร็จปุ๊บทีเนี้ยผมก็เริ่มรู้แล้วเราก็ปิดประตูปึ้งแล้วเรากระโดดขึ้นที่นอนเลย
อา
พอหลังจากนั้นอีกแป๊บเดียว ทีเนี้ยมาอย่างนี้เลยครับพี่แจ๊ค
ครับ อุ๊ย รัวเลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับพี่แจ๊ค
เออๆๆๆอา
อยู่อย่างเงี้ยเป็นจังหวะเคาะเคาะเคาะแล้วก็หยุด
ครับ
แล้วก็เคาะเคาะแล้วก็หยุด
อา
จนแบบ มองคือณตอนนั้นเนี่ยมันแปดหูนะ
ครับ
ผมก็ไม่ใช่ว่าผมจะมโนไปเองแล้วทีเนี้ย
อา
มันแปดหูมีพ่อมีน้องเราสองคนมีเราด้วยแปดหู
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีใครหลับสักคนนะ ทำยังไงล่ะก็หันไปคุยกับพ่อ
อืม
เอาไงพ่อเอาไงดี เรากลัวทุกคนกลัวกันหมดแล้วสั่นกันหมดแล้วเพราะว่าเรายังเด็กประมาณ10
ครับ
กว่าขวบเอง
อา
พ่อบอกอ้าวสวดมนต์
อา
หันไปสวดมนต์สวดมนต์เสร็จปุ๊บ ก็ เงียบเงียบไปพักหนึ่ง
อา
เราก็คิดว่าไม่มีอะไรละ
ครับ
เงียบเงียบไปพักหนึ่งเราก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วจบ นอนเราก็นอนพ่อบอกนอนนอนนอนไม่มีอะไรละนอน
อืม
หลังจากนั้นไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับพี่แจ๊ค
ครับ
ทีเนี้ย ลักษณะของเตียงนอน ถ้าเรานอนบนเตียงปุ๊บด้านขวาจะเป็นประตูที่ผมลุกไปเปิดอะเนาะ
ครับครับ
ด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายสุดเลยจะเป็น กระจกบานเกล็ด
อา
แล้วตรงหน้ากระจกบานเกล็ดจะมีแอร์ ตั้งพื้น
ครับ
สมัยโบราณ ซึ่งกระจกบานเกล็ดเนี่ย ตอนก่อนที่เราจะเข้าพักเนี่ยเราได้เปิดแง้มแง้มหน้าต่างแง้มแง้มผ้าม่านดู
อืม ครับ
ปรากฏว่าด้านล่างเนี่ยมันเป็น พื้นโล่งๆแบบพื้นหญ้าที่โล่งว่างเปล่า
อา อืม
แล้วก็มีกำแพงขึ้นมาถึงแค่ตัวบ้านชั้นล่าง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการ ขึ้นมาเคาะหน้าต่างหรือว่ามาเปิดหน้าต่าง
อา
ต้องใช้บันไดลิง
ครับ
ซึ่งมันจะต้องสูงมากถูกไหมพี่แจ๊ค
มันสูงอืมๆๆ
ค่อนข้างที่จะสูงเลย แต่ เชื่อไหมครับว่า พอหลังจากนั้นที่ผมได้ยินคือเป็นเสียงเคาะบานเกล็ด
อา
สนั่นเลยครับเคาะ
อา
บานเกล็ดอะเคาะบานเกล็ดอะเคาะเหมือนเคาะคนเคาะ
ครับ
ทุกคนแบบสะดุ้งลุกขึ้นมากอดกันกลมอะพี่แจ๊ค
อา
กอดพ่อแบบเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ กลัวเคาะบานเกล็ด
ครับ
เคาะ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  คือเสียงดังมาก พอเคาะเสร็จเงียบ
อืมอืม
เป็นพักๆนะเงียบ
ครับ
พอเงียบเสร็จทีนี้ ที่มันหลอนเรื่องทีเนี้ย เป็นเสียงเล็บขูดกับบานเกล็ด
อา
แกรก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 
ครับ
ขูดลงมา ขูดลงมาขูดลงมาประมาณ คือหลายนาทีอะพี่
อา โอ้
มันตรงนั้นอะคือเราไปไหนไม่ได้ครับ
ครับ
จะออกประตู ก็ไม่ได้เพราะว่าเอารถมากันสองคันแล้วมันใครล่ะ
เครียดนะอืมๆๆๆ
กุญแจก็ไม่อยู่กันละ ตอนนั้นคือมันไปไหนก็ไม่ได้จะออกหน้าประตูก็ไม่รู้ว่าจะมายืนรอหน้าประตูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องทน ทนรอมาถึงสักพักหนึ่งก็เงียบหายไป
อืม ครับ
เราก็คิดว่ามันจบละ
อืม
เนี่ยครั้งที่สองแล้วเราคิดว่าจบละ ปรากฏพออีกรอบหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราก็จะนอนละรู้สึกว่าทำไมแอร์มันร้อน ร้อนหรือว่าเพราะอะดรีนาลีนมันหลั่งก็ไม่รู้นะ
ครับครับผมว่าน่าจะเป็นอันหลัง
เราก็เลยเดินไปดู
<chuckles> เออเออเออ
ปรากฏว่าแอร์ที่เราเปิดไว้พี่แจ๊ค
ครับ
แผงแอร์เนี่ยเต็มไปด้วยน้ำแข็งซึ่งแอร์สมัยก่อนเนี่ยมันจะสามารถน้ำแข็งเกาะได้ง่ายนะไอ้ตู้เหล็กๆอ่ะ
อืม ครับ
ผมอีกเดินไปดูตู้แอร์ผมเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแอร์แต่ที่กระโดดเลยเพราะว่าพอผมเดินไปดูปุ๊บกำลังจะ
อา
เบาแอร์
อา
เสียงเคาะหน้าต่างอะพี่แจ๊คลงมาปุ๊บ
เฮ้ย
เรากระโดดขึ้นเตียงแทบไม่ทัน
ครับ
คือแบบ หลอนอะหลอนกันจนแบบ จนต้องผล็อยหลับกันไปอะพี่แจ๊ค
อาๆๆ
คือมันเป็นอย่างนั้นทั้งคืนนะครับ
ครับ
เงียบๆเคาะๆเงียบๆเคาะๆอย่างนั้นจน เราก็ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ผล็อยหลับกันไป ก็พ่อบอกว่าไม่เป็นไรก็นอนแล้วก็ ทั้งเขา คือแบบเราก็ทำไงได้อ่ะ
อา
ก็ต้องพยายามเราก็ไม่รู้หลับไปตอนไหนอ่ะตื่นเช้าขึ้นมาอีกทีนึงก็
ครับ
ทุกคนหน้าสลึมสลือหมดแล้วก็ห้องอีกห้องหนึ่งก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
อา ครับ
บอกอ้าวยายเป็นโต้โผเนี่ยเขาบอกว่า คืนนี้ไม่นอนนี่แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า เป็นห่วงหมาที่บ้าน
ครับ
กลัวหมาไม่มีอะไรกิน
อืม
บอก กลับก็กลับเพราะว่าถ้าเกิดยายพูดคำเดียวเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถที่จะขัดได้
อืมๆ
เราก็ต้องกลับกลับก็ต้องกลับพอกลับปุ๊บ ช่วงประมาณก่อนเที่ยงเราก็เก็บของวันนั้นเนี่ย ออกไวมากเลยไม่เกิน 10 โมงพี่
ครับ
เก็บของอาบน้ำแต่งตัวเสร็จบอกเอาเคงั้นเดี๋ยวไปไหว้พระกันก่อนเราค่อยกลับแล้วกันเนาะ
อืม
ก็เก็บของทุกคนยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนนะครับ
ครับ
ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนก็เก็บของเสร็จปุ๊บ ตอนเข้ามาที่บ้านเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ผมลืมเล่าไปว่าผมไม่เห็นศาลพระภูมิ
อืม
เลยนะครับ
ครับ
แต่พี่แจ๊คเชื่อไหมว่าขากลับตอนที่ผมเดินเอาของไปเก็บบนรถ
อา
ผมเห็นศาลพระภูมิสีเขียวตั้งอยู่ข้างประตูรั้ว
ทั้งๆที่ตอนที่เราเข้ามายังไงมันก็ต้องเห็นเปล่า
ถูกต้องครับพี่
อาๆ
แล้ว เรามาได้ไงพี่ศาลมันไม่ได้เบาๆที่ใครจะยกมาแล้วก็มาวางได้
อา ครับ
แล้วเป็นลักษณะศาลที่มีการไหว้แล้วอะไรแล้ว
หรือว่าตอนเข้าไปตอนแรกอะเราไม่ได้สังเกตหรือเปล่า
อ่ะโอเคถ้ามันเป็นบ้านเดี่ยวอ่ะ
เออ อา
ผมอ่ะจะไม่สงสัยนะพี่แจ๊ค
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ซึ่ง
อืม
ขอบเขตมันน้อยมากอะพี่
อืม
คือแค่เราถอยรถเข้าไปเนี่ยคุณเปิดประตูต่อให้คุณถอยรถเข้าไปคุณเปิดประตูด้านซ้ายคุณก็ต้องเห็นแล้ว
ยังไงมันก็ต้องเห็นอืมอื
มันต้องเห็นครับพี่แต่เราไม่เห็น
มๆๆครับ
พอเราไม่เห็นปุ๊บเป็นศาลพระภูมิตายายอ่ะเป็นศาลตายายอ่ะนะครับ
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ไปส่องดูข้างในก็ เห็นว่าเป็นศาลวางอยู่หน้าบ้านตรงริมประตูรั้วเลย
อืม ครับ
ก่อนกลับเราก็ยกมือไหว้แล้วเราก็ขึ้นรถกัน
อืม
เจ้าของ ก็ยังถามว่าทำไมถึงรีบกลับ
อืม
เราก็บอกว่าเรามีธุระเราก็อยากกลับก่อน อะไรอย่างนี้ก็กลับ
ครับ
พอรถเลี้ยวออกจากบังกะโลเท่านั้นนะที่
อา
ทุกคนในรถพูดกัน
อา
คุณน้า ยายแล้วก็ยายเขาไม่พูด
ครับ
ก็เป็นน้าแล้วก็ป้าคุยกัน เมื่อคืนเนี้ย เจออะไรไหม
อามาเลยตอนนี้ตอนนี้เลย
เขาว่าถามเราก่อนนะเขาก็ถามเรา
เออๆๆเออ
เขาก็ถามเราก่อนว่าเราเจออะไรไหม เราก็เล่าเหตุการณ์ที่เราบอกไป
ๆครับ
ปรากฏว่าคุณน้าเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนน่ะ เขาก็เจอเหมือนกัน
ครับ
เขาเจอลักษณะคล้ายๆกับของเราแต่ว่าของเขาเนี่ย หนักกว่าเราที่มาเป็นตัวเป็นตน
อา ครับ
คือ หลังจากที่ผมเนี่ยไปเปิดไปเคาะประตูถามเขาว่ามาเอาอะไรหรือเปล่า
อืม
ในครั้งที่สองนะ
ครับ
เขาก็ปิดประตูก็จะนอนกันแหละ
อืม อืม
ก็มีคนมาเคาะประตูเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับที่เราโดนเลยครับพี่แจ๊ค
ครับ
เคาะอีกทีนี้เขาเคาะไปแล้วไม่มีใครเปิด
อา
ไม่ใช่เปิดออกไปแล้วไม่มีใครอยู่ด้านนอก
ไม่เจอใครเออๆครับ
ไม่เจอใครครับ ไม่เจอใครก็เลยปิดเขาก็ลงมานอนพอเขาลงมานอนเสร็จปุ๊บสักพักใหญ่ๆเลย เขา ได้ยินเสียงเคาะประตูกระจกด้านหน้าริมระเบียง
ครับ
ซึ่ง ถ้าเป็นบ้านเขาจะมีระเบียงชานออกไปนิดนึงนะครับ
อืมๆ
แล้วถ้าเป็นบ้านแบบสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีประตูกระจกเป็นบานสี่เหลี่ยมเล็กๆเป็นช่องแสงสองบานติดกัน
ครับ อืม
ซึ่งเวลาเคาะเนี่ยมันจะคล้ายกับเคาะบานเกล็ดแหละครับพี่แจ๊ค
ครับ
เขาบอกว่ามีคนเคาะประตูตรงชานระเบียง
อา
แต่คือทุกคนนอนนิ่ง มีนะผมเนี่ยที่เห็น
ครับ
ซึ่ง พอรู้สึกแล้วว่ามีคนมาเคาะเขาก็แหงะหน้าดู
อา
พอแหงะหน้าดูเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นเลยพี่แจ๊ค ไฟจากถนน
อา
ทางเข้าหน้าบ้านนะครับมันจะมีไฟทางอะเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีผ้าม่านซึ่งถ้าไฟมันส่องเข้ามาในที่มืดเราจะเห็นเงาสะท้อนออกไปข้างนอกถูกไหมครับ
อืมๆๆ
เขาเห็นเงาผู้หญิงยืนเคาะอยู่หน้าประตูกระจกตรงนั้น
โอ้โฮเหรอ ใครใครก็ไม่รู้เออ
เป็นผู้หญิงผมยาว เป็นผู้หญิงผมยาวคือเราเห็นเงาอะ
ๆครับ
เวลาเรามองออกไปปุ๊บเงามันสะท้อนกลับเข้ามาเราจะเห็น
อา อา
เขาเห็นผู้หญิงผมยาวยืนเคาะประตูเหมือนจะเข้าบ้าน
ครับ
อยู่ที่ริมระเบียงครับพี่แจ๊ค
อืม
เคาะแบบยืนเคาะจนน้าผมจะต้องคุมโปงหลับอ่ะ
ครับ
ซึ่ง น้าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์อยู่แล้ว
อืม
ก็กั้งหลับไปแล้วก็ต้องคุมโปงหลับแล้วคือแบบต้องพยายามไม่ให้เห็นเพราะว่าเหมือนว่าทุกคนน่ะนอนกันหมดแล้ว
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีใครคุยกันนะว่าโดนอะไรกันไม่โดน
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าพอมาคุยกันในรถปรากฏทุกคนน่ะได้ยินหมดมีแต่น้าผมคนเดียวที่เห็น
ครับ
ก็เลย นั่งรถกลับบ้านกันมาด้วย
อา
ความสลึมสลือที่ไม่ได้นอนเลย
ครับ อา
ครับผม อาจจะมี เผลอหลับไปบ้างแต่แบบก็เรื่องเนี้ยผมก็ไม่ได้ไปถามใครไม่ได้ไปถามกับเจ้าของบังกะโลหรืออะไรนะครับที่ว่า
อืม ครับ อืมอืม
มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า
ครับครับ
แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ผมเจอแบบจังๆแล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตนให้เราเห็นแต่พอเอาสองเหตุการณ์มาผนวกกันอ่ะ
เออ อืม อืม ครับ
มันชัดเจนนะครับพี่แจ๊ค
เออต่อให้
ครับผม
ครอบครัวคุณปลื้มไปถามผมว่าก็ไม่ได้คำตอบหรอกครับ
เขาก็ไม่บอก
ถูก
จริงจริงครับ
แล้วก็จากลักษณะที่คุณปลื้มเล่าให้ฟังอ่ะเอาจริงๆป่ะ
จริง
เหมือนกับบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่บังกะโลที่เปิดให้เช่าตามปกติด้วยนะ
ครับ
มันเหมือนเป็นบ้านขัดตาทับอ่ะเข้าใจคำนี้ป่ะ
ครับครับ อ่า
เหมือนเป็นแบบบ้านใครสักคนหนึ่งแล้วรู้ว่าเนี่ย
เข้าใจ
เขาอาจจะมีเจ้าของบ้านอยู่คือไม่ได้เปิดเป็นบังกะโลให้เช่าแต่ในช่วงไฮอ่ะในจังหวะที่ที่พักหลักๆอื่นๆมันเต็มเขาก็จะเปิดบ้านเนี้ยเอาไว้ต้อนรับแขกอย่างเราๆอ่ะ
ครับ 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 ครับ
เออโดยการเก็บตังค์อาจจะเป็นราคาที่มันถูกถูกเลยอ่ะ
ถูกใช่
เออเพราะว่าด้วยบังกะโลมันไม่น่าจะเป็น
ใช่
ลักษณะของทาวน์เฮาส์แบบนี้ไง ถ้าเขาตั้งใจสร้างมาให้เป็นบังกะโลถูกไหม
ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเนี้ยอนุมานคิดได้เลยครับว่า มันน่าจะเป็นบ้านของใครสักคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นแหละแล้วตัวเจ้าของอาจจะไม่อยู่ แล้วก็ฝากให้สถานที่เนี้ยคือเจ้าของธุรกิจบังกะโลเนี้ยบอกเอ้ยถ้ามันเต็มอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันหาที่พักมันเต็มมันไม่มีคนมีคนมาเช่าเยอะเออเปิดเลย
ครับ ก็เปิดเลย
มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
ก็ ใช่ครับผม
เออ
ก็คิดอย่างนั้นเพราะว่า
ครับ
ลักษณะของบังกะโลทั่วไปหรือว่าสถานที่ที่เขาจะต้องให้นักท่องเที่ยวเข้าไปพักเนี่ยมันจะต้องมีน้ำเปล่าวางมีแก้วมีเครื่อง
อืม ครับ ถูก
มันอันนี้มันเหมือนเป็นบ้านคนปกติอะพี่แจ๊ค
เออเออ
เออเพียงแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็แล้วเขาเรื่องของเรื่องคือเขายื่นกุญแจให้เข้าไปดูเองด้วยครับ
ครับ อืม นี่แหละ
อ่าฮะ
นี่แหละตรงนี้เนี่ยแหละที่มันต้องคิดหนักเลยว่าเฮ้ยสักนิดนึงคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็ต้องพาลูกค้าเข้าไปดูหน่อยอ่ะปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะห้องเป็นอย่างนี้นะน้ำอยู่ตรงนี้นะมันต้องมีบ้างไง
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่เนี่ยคือเอากุญแจไปเลยไปเลยเข้าไปเลย
คือ
เออ
เราก็
ครับ
อัตคัดจริงๆครับก็คือมันจำเป็นจริงๆอะนะตอนนั้นอะ
อืมอืม ฮะ
เออก็
แล้วก็
เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมีมา
ตาม ตามสถิติเลยนะไอการที่เข้าไปพักแล้วเจอเจ้าของหรือว่าสถานที่นั้นๆเนี่ยเขาโยนกุญแจให้โดยที่เขาไม่มาสนใจใยดีอ่ะคุณเอาไปเปิดเองเลยตามสถิติส่วนมากจะเจอ
ครับ ครับ ครับ
เออ ครับ
พอได้แล้วครับพี่แจ็ค
เอ อนะครับนั่นคือเรื่องแปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นตอนที่ไปเที่ยวกะจะไปพักสัก2 คืนคืนเดียวพอแล้ว
ใช่ใช่คืนเดียวพอแล้วไม่งั้นไม่ได้นอน
<laughs> ครับ ถ้าดื้อดึงอยู่คืนที่2ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเป็นหนักกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออนะครับได้ฮะคุณปลื้มนั่นคือเรื่องของบังกะโลจำเป็นนะ
ครับ ครับจริงๆมีหลายๆเรื่องเลยเดี๋ยว
ขอบคุณมากๆจ้ะ อืม
รอบหน้าผมก็จะมา
ได้
เล่าในเรื่องของบ้านมือสอง
ได้เอาสิ
ขอโปรยไว้นิดนึง
อืม
ขอโปรยไว้นิดนึงเป็นช่วงที่เราหาบ้านแล้วเรารู้สึกว่า เราได้บ้านเราไปเจอบ้านที่
ครับ
ไม่สมควรเจอพี่แจ๊ค
อืมโอ้โหน่าสนใจ
อ่า
เออแล้วเรื่อง
เนี่ยใช่ครับเดี๋ยวผมจะลองทิ้งเรื่องไว้ที่
เนี้ย
Messenger ก่อนละกันครับ
แล้วเรื่องนี้เคยเล่าที่ไหนยัง
ยังไม่เคยครับอันนี้มาเปิด
อ่ะยังไม่เคยนะ
เราเพิ่งเกิดมาตอนต้นปีนี้เองครับ
อืม อ้าวได้น่าสนใจครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเอาอย่างนี้คุณปลื้มสะดวกเมื่อไหร่เนี่ยก็ติดต่อเจ๊หวี
ครับครับได้เลย
ได้เลยนะ
ได้ครับ
โอเค
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตามกลับมาถึงที่บ้านเลยครับพี่แจ๊ค
อืม ได้ครับคุณปลื้มเดี๋ยวว่ากันในครั้งหน้า
ได้ครับ ได้เลยครับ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 พี่แจ๊คครับ
รอฟังนะขอบคุณมากๆครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ